สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวทุนนะครับอยู่กับช่อง ไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ วันนี้มาต่อกันวันที่สองนะครับเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายแค่ตอนเอาขึ้นนะครับ นี่ครับเมื่อวานผม ถ่ายตรงนี้นะครับถ่ายสองคัน แล้วก็ตรงนู้นข้ามอีกข้างๆกันนะครับ แหม สุดยอดครับเหนื่อยมากครับเมื่อวาน นี่มาดูตอนเอาลงครับ ตอนลงแค่ จอด ใส่คันแทนานะครับจอด เอาดัก เอา ถอยครับถอยต่ำเลยครับ ถอยต่ำให้มันเสมอกันนะครับ นี่ครับนี่อยู่กับเจ้าล้อโตนะครับ ล้อโตอาสาลากสองวันแล้ว วันนี้ล้อโต ลากอีกครับ สองวันละ วันนี้ก็ไถเหมือนเดิมนะครับ กับโครงสยามนะครับ นี่จะติดเครื่องนะครับ วันนี้ เวลาเอาขึ้นก็เอาขึ้นนะครับ เวลาเอาขึ้นแล้วก็ไม่ได้เอาลงนะครับเอาลงแค่ช่วงตอนมาทำงานนะครับ เมื่อวานไม่ได้เอาลงครับไปจอดไว้นาผม ค้างไว้เลยครับ นี่ไม่ให้ดูตอนลงนะครับ ให้หน้าใดก่อน นี่ก็ ว่าไถตรงนี้ก็จะจอดรถไว้ตรงนี้แหละครับ ครับอุปกรณ์ มีอะไรมาก เมื่อวานก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนะครับ แล้วก็อ่านี่น้ำ น้ำเอามาเติมหม้อน้ำรถครับ หาเหล็กไปก่อน อ๋อเป็นที่เรียบร้อยครับถอดล้อแล้ว นะครับ เดี๋ยวใส่พานนะครับ ใส่พานแล้วก็ไปไถ นะครับก็ เอ่อใส่พานเรียบร้อยครับ มา เราไปดู การไถเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ไถ เอ่อกบข้างนะครับ นี่ไถ ไปทางแนวนี้นะครับออกไปครับ ให้อ่า ที่ไถหรือขี้ดินมันกบ ด้านข้างนะครับ มันจะไถไม่เหมือนกันนะครับ ตอนที่ผมไถกับเสียบอลนะผมเปิดกลางนะครับเนี่ย เปิดกลางแล้วก็ไถวนวนวนออกวนออก นี่ไถกบครับ นู่นคันนู้นอยู่ตรงนู้น โอ้ภาพแตก ไกลมากนะครับนี่ วันนี้เหนื่อยอีกแล้ววันนี้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ ดูมีกำลังมีสีสันขึ้นนะครับ ฟังเสียงเลยครับ อันนี้มาลองทำห่อมือนะครับ เอามือทำนะครับ มาแล้วครับ ดูจากกล้องไกลๆนะครับ จะดูอ่า ที่ผมยืนไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำหอบดูนะครับ นะให้แบบให้มันเสร็จงานทุกอย่างก่อนนะครับ เอาว่าเดี๋ยวผมไถก่อนนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ